โอ้ย ทำมันเป็นไฟฟ้าหัวแล้วน้อง
สวัสดีครับ Support HI-VIEW ครับ ช่างก๊อฟรับสายครับ
อ่า support นะ
ครับผม
อ่าพอดีพี่ติดเอ่อกล้องอ่ะไปแปดตัวระบบ ไอ พี นะ
ครับผม
เออมันออกแค่สองกล้องอ่ะ
อืมเบื้องต้นพี่เช็คตัวสวิตช์ฮับจ่าย พี โอ อี มาแล้วใช่ไหมครับ
เออตรงนั้นพี่เช็คแล้วพี่เช็คแล้วไฟมันออกนะไฟมันออกไฟมันออก
ไฟออกแล้วผมรบกวนพี่เช็คสายครับพี่เป็นสายแลนเข้าหัวแลนอย่างนี้ครับ
ไหนๆมันน่าจะเป็นอะไรพี่ก็เข้าหัวดีแล้วนะ
พี่เข้าหัวแลนย้ำหัวถูกไหมสายสลับเส้นไหมครับพี่
โอ้ย ทำมันเป็นไฟฟ้าหัวแล้วน้อง
อืมพี่อย่าเพิ่งไว้ใจไปพี่ผมขอดูภาพหัวแลนพี่หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะเดี๋ยวพี่ขอไลน์น้องหน่อย
ครับผม
ครับ
A few moments later.
ทำมันเป็นไฟฟ้าหัวแล้วน้อง
มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าหัวแลนวิธีที่ถูกต้องให้ดูครับ ครับ จะมาบอกวิธีการเข้าสายแลนนะครับ เบื้องต้นเอาความยาวโดยประมาณนะครับ ครับพอเราแยกคู่สีได้นะครับทีนี้จะมาทำการ เรียงสีนะครับ เป็นขาวส้มส้มนะครับ ขาว จะเป็นขาวเขียว นะครับแล้วก็น้ำเงิน เป็นขาวน้ำเงินนะครับแล้วก็เขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับจะเป็นคู่สุดท้าย นี้จะมาทำการตัดนะครับ นี้อยู่ที่พี่ช่างทุกคนนะครับว่าจะถนัดสั้นหรือยาวนะครับ ครับทีนี้เรามาทำการเช็คนะครับว่าหัว สายชนหัวทุกเส้นไหมครับ ถ้าสายชนหัวทุกเส้นนะครับเราจะมาทำการย้ำ ครับเป็นอันเสร็จนะครับ ครับทีนี้เราจะมาทำการเช็คคู่สีนะครับว่าถูกต้องไหมครับครับเราทำการเสียบสายแลนเข้าไปที่หัวเช็คนะครับทีนี้เราจะมาดูคู่สีนะครับว่า ตรงกันไหมนะครับ นะครับทำการรีเช็คอีกรอบนะครับ ครับคู่สีตรงกันเราเข้าสายแลนถูกต้องนะครับ